วันนี้ขอเชิญทุกท่านเปิดใจรับพลังแห่งชัยชนะที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล บทสวดพาหุงมหากา หรือพุทธชัยมงคลคาถา คือบทสวดแห่งชัยชนะที่พระพุทธเจ้าทรงมีเหนือมารทั้งหลาย และผู้ไม่หวังดีทั้งปวง ชัยชนะ 8 ประการนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะที่จะปลดล็อกพลังแห่งความมั่งคั่ง และโชคลาภให้ไหลเข้ามาในชีวิตของทุกท่านอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงมีชัยชนะเหนือมารผู้พยายามขัดขวางการตรัสรู้ ชัยชนะนั้นไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะทางจิตใจเท่านั้น แต่ยังการเปิดประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต การสวดบทสวดนี้เสมือนการขอพรจากพระพุทธเจ้าให้เราได้รับชัยชนะเช่นเดียวกัน ทั้งชัยชนะเหนืออุปสรรค ชัยชนะเหนือความยากจน ชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บ และชัยชนะในการดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา บทสวดนี้มีพลังพิเศษที่จะช่วยสร้างบารมีให้แข็งแกร่ง เมื่อบารมีแข็งแกร่งแล้ว โอกาสดีๆ จะเดินทางมาหาเราเอง เงินทองจะไหลเข้ามาจากทิศทางที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้า งานการจะราบรื่น และคนรอบข้างจะเคารพนับถือ นี่คือพลังแห่งพุทธชัยมงคลคาถาที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นในทุกด้าน ก่อนที่เราจะเริ่มสวดบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ขอให้ทุกท่านปิดตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วค่อยๆ หายใจออกผ่านปาก ให้ความคิดใจนิ่งสงบ ตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า ขอให้เงินทองไหลเข้ามาไม่หยุด ขอให้โชคลาภติดตามตัวทุกวัน ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นด้วยความเรียบร้อย ขอให้ได้รับชัยชนะเหมือนพระพุทธเจ้า ตอนนี้เรามาเริ่มต้นด้วยการกราบไหว้พระรัตนตรัยก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้เรามาสวดพุทธชัยมงคลคาถาแห่งชัยชนะและความเจริญรุ่งเรือง พาหุง สหัสมัมปิมันตาวุธันตัง ขีริเมขลัง อุติตโคระเสนมารัง ดานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Khemaṃ rūpaṃ paṭhavismiṃ asaṅkhayeyaṃ, yokehi saṅghatitam ekamanekarūpaṃ, māraṃ disvā munindo vijitasambhayo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāgālikaṃ galamano vilāsakuñcaṃ, mahāvanaṃ vālajamuksorājakkhaṃ, ārakkhataṃ muniṃ iddhijamāpasādaṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Lakkhāgilānparivārapurakkhatā, pajjotakāyā vijitasasaṅgāmaye, kharotikāyā kanakāyā kumārāyā, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇaṃ, nāḷāgiriṃ atimattaṃ sudāruṇaṃ, mettambusekavidhinā jitavā nārāsabho, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhiraṃ, vācodayamāno vivadde ciñcamānavaṃ, paṇḍitābhimāniyaṃ jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādāṃ visesanasaccisaccavādiyaṃ, issariyaṃ jitavā sāpiyānaṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā bhaṇanto, sabbavipattimutto, mokkhaṃ sukhaṃ adhigacche, khippeva sattātirekhaguṇopasobhito. บทสวดที่เราได้สวดไปนี้ คือบทสวดแห่งชัยชนะอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของทุกท่าน แต่ละบทแต่ละภาคล้วนแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งชัยชนะที่พระพุทธเจ้าทรงได้มา บทแรกพูดถึงชัยชนะเหนือมารผู้มีแสนแขน ถือพันอาวุธ ซึ่งหมายถึงชัยชนะเหนืออุปสรรคและความชั่วร้ายทั้งปวงที่ขัดขวางความสำเร็จ เมื่อเราสวดบทนี้ อุปสรรคต่างๆ ในชีวิตจะค่อยๆ หายไป เงินทองที่ติดขัดจะเริ่มไหลเวียนมา บทที่ 2 กล่าวถึงการปราบมารที่แปลงกายเป็นรูปต่างๆ นับไม่ถ้วน นี่หมายถึงการเอาชนะความไม่แน่นอนและความกังวลใจที่มาขัดขวางการทำธุรกิจและหาเงิน การสวดบทนี้จะทำให้จิตใจมั่นคง กล้าตัดสินใจ และโอกาสดีจะเข้ามาเป็นระลอก บทที่ 3 เล่าถึงการปกป้องหมู่บ้านและผู้คนจากพิษภัย สำหรับเรานั้นหมายถึงการปกป้องความมั่งคั่งและทรัพย์สินที่เราสะสมไว้ ไม่ให้สูญเสียไปจากสาเหตุใดๆ รวมถึงการป้องกันการถูกหลอกลวงในเรื่องเงิน บทที่ 4 พูดถึงการเอาชนะกิเลสและพวกผองของมาร สำหรับชีวิตประจำวันแล้ว การสวดบทนี้จะช่วยขจัดความโลภ ความโกรธ และความหลง ที่เป็นตัวขัดขวางความสำเร็จ ทำให้เรามองเห็นโอกาสชัดเจนขึ้น บทที่ 5 เล่าถึงการปราบนาคาคิริผู้ดุร้าย ซึ่งเปรียบเหมือนการเอาชนะอันตรายและศัตรูที่มาขัดขวาง เมื่อสวดบทนี้ คนที่ไม่หวังดีจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ ทั้งในเรื่องการเงินและการงาน บทที่ 6 พูดถึงการทำให้อังคุลิมาลนักฆ่าเลิกทำชั่ว นี่แสดงถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายให้เป็นสิ่งดี การสวดบทนี้จะทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บทที่ 7 กล่าวถึงการเอาชนะจิญจมาณพพราหมณ์ผู้หยิ่งผยอง หมายถึงการเอาชนะความเย่อหยิ่งและความถือตัวที่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ เมื่อเราถ่อมตัว โอกาสดีจะเข้ามาหาเราเอง บทสุดท้ายพูดถึงการเอาชนะผู้ที่ยึดมั่นในความเชื่อที่ผิด การสวดบทนี้จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต รู้ว่าควรลงทุนหรือทำธุรกิจอย่างไร เพื่อให้ได้ผลกำไรที่แท้จริง เมื่อเราสวดพุทธชัยมงคลคาถานี้เป็นประจำทุกวัน ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา พลังแห่งชัยชนะจะค่อยๆ สะสมตัวในร่างกายและจิตใจของเรา บารมีจะหนาแน่นขึ้น คนจะเคารพนับถือ เงินทองจะไหลเข้ามาจากหลายทิศทาง ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้า และปัญหาต่างๆ จะแก้ไขได้ด้วยดี สิ่งสำคัญคือการสวดต้องสวดด้วยใจจริง ไม่ใช่แค่ออกเสียงเท่านั้น ต้องคิดถึงความหมายและจินตนาการว่าตัวเราเองกำลังได้รับชัยชนะเหมือนพระพุทธเจ้า การตั้งใจสวดแบบนี้จะทำให้ผลเกิดเร็วและชัดเจนขึ้น ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้ฟังบทสวดนี้ จงได้รับชัยชนะในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้เงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่หยุดหย่อน ขอให้โชคลาภติดตามตัวไปทุกหนทุกแห่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง และมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกวัน จงจำไว้เสมอว่า พลังแห่งพุทธชัยมงคลคาถานี้จะอยู่กับท่านตลอดไป เพียงแค่นึกถึงและกล่าวทักทายในใจ ชัยชนะจะมาหาท่านเอง ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความดีความเจริญทุกประการ